ค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่Usedcar กาแฟนะคะวันนี้นะคะแฟนนะคะจะพามาดูนะคะรถนะคะที่สวยนะคะสีขาวเลยนะคะแล้วเป็นตัวท็อปด้วยนะคะกับ Toyota Vios 1.5G ปี 2018 นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว G นะคะเป็นปี 2018 นะคะไมล์อยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรนะคะราคาตัวนี้อยู่ที่ 439,000 บาทค่ะราคาอยู่ที่ 439,000 บาทใครอยากผ่อน 8,000 บาทนะคะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะตอบโจทย์เลยนะคะ เรามาดูนะคะเครื่องโครมหน้านะคะโครมหน้าของเขาเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะกับตัวท็อปตัวนี้นะคะด้านหน้านะคะเป็นไฟนะคะ สวยๆนะคะสภาพเดิมๆนะคะแล้วก็มีเหล็กด้านในด้วยนะคะ ตรงกรอบกระจกนะคะเป็นกรอบใสๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีการรอยแตกรอยร้าวรอย ขีดข่วนแต่อย่างใดนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะหรือว่ารอยบุบการบุบสลายนะคะ ใหม่ๆนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็น minor change แล้วนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะตรงกลางเนาะ ก็จะเป็น แบรนด์ของ Toyota เขานะคะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะมีเส้นลงมาลายลงมานะคะเป็นเส้นลงมานะคะตรงกระจังหน้านะคะ มีกันชนมานะคะเป็นสี เดียวกับตัวรถเลยนะคะกระจังหน้าของเขาก็สวยแบบนี้เลยป้ายทะเบียนนะคะ7กม8704ค่ะ7กม8704ค่ะตัวนี้สวยตัวนี้ดีเลยนะคะ กรอบกระจกข้างนะคะกรอบกระจกข้างเป็นสีขาวค่ะแล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกข้างตรงนี้มาให้นะคะกรอบกระจกข้างสีขาวแล้วไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้นะคะสวยสวยแบบนี้เลยนะคะ ที่จับนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะก็สไตล์ Vios เขาเลยค่ะที่จับ ด้านหลังนะคะด้านหลังตัวนี้นะคะเป็นไฟ LED นะคะมีโครเมียมเสริมเข้ามาตรงนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้ยาวไปจนถึงคิ้วฝากระโปรงหลังนะคะคิ้วฝากระโปรงหลังก็เป็นพลาสติกสีเดียวกับตัวรถนะคะนี่ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะแล้วก็มีตรา Vios ตราโตโยต้านะคะแล้วก็ตัว G นะคะอยู่ด้านหลังนะคะเป็นโครเมียมเนาะ เราไปดูด้านในกันดีกว่านะคะว่าตัวนี้เป็นอย่างไรนะคะ ปิดนะคะเอาใหม่นะคะเปิดก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นให้กุญแจมาเป็นแบบนี้นะคะกดแล้วก็เปิดนะคะ ตัวนี้นะครับสภาพด้านในนะคะส่องเข้ามาก็เห็นเลยนะคะเป็น เบาะหนังสีดำนะคะตัวนี้นะคะตัวสีนะคะราคา 439,000 บาทนะคะ สวยมากๆนะคะ แผน แผงประตูข้างนะคะก็ตกแต่งนะคะด้วยสี rose gold นะคะ ตกแต่งยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะยาวมาถึงด้านในเลยนะคะ ตรงแผงควบคุมตรงนี้เลยนะคะแผงควบคุมตรงนี้เลยนะคะเป็นระบบ central lock นะคะ นี่นะคะแล้วก็ เป็นออโต้นะคะกระจกปรับออโต้เนาะด้านฝั่งคนขับค่ะแล้วก็สามารถปรับได้รอบคันนะคะแต่ว่าไม่ใช่ออโต้นะ อ่ะเป็นระบบไฟฟ้าเฉยๆนะคะตัวนี้ได้พวงมาลัย multifunction มานะคะของ Toyota Vios ตัว G ตัวนี้นะคะได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ได้จอ touch screen มานะคะของ Toyota แท้เลยนะคะจอนี้มีบลูทูธด้วยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องเล่นนะคะหรือและเป็น แผงนะคะจากโรงงานนะคะของเดิมของแท้จากโรงงานเลยนะคะ นี่นะคะมีตา Toyota อยู่นะคะเป็นของ Toyota เองเลยนะคะตัวนี้คุ้มมากนะคะ 439,000 บาทนะคะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะปรับออโต้ได้แล้วนะคะสามารถปรับออโต้ได้นะคะแล้วก็เร่ง อะไรได้นะคะแล้วก็ ตัวของ เกียร์นะคะก็เป็นเกียร์นะคะขั้นบันไดนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะนี่นะคะแผงคอนโซลนะคะแผงควบคุมตรงนี้นะคะตกแต่งเป็นสี rose gold นะคะสวยนะคะตัวนี้หรูสวยนะคะแล้วเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ บังแดดด้านบนนะคะ มีกระจกนะคะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งนะคะ ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหม สวยแบบนี้เลยนะคะด้านหลังนะคะมองไปนะคะ นี่นะคะแต่ที่ชอบก็คือเนี่ยตรงแผงหน้ากากตรงนี้ค่ะที่ เสริมเข้ามาที่เป็นสี rose gold ตรงนี้สวยนะคะเพิ่มความดูไฮโซดู luxury มากๆนะคะใครที่ชอบตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะติดต่อแฟร์ได้เลยนะคะในเบอร์ที่แฟร์ให้ด้านล่างไว้แล้วนะคะ อ่ะเราไปดู ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันดีกว่านะคะ นี่นะคะ Vios ตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มนะคะค่อนข้างสวยเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะมีพรมมาให้นะคะมีพรม รองสัมภาระมาให้นะคะกว้างนะคะยาวแบบนี้เลยนะคะสามารถเก็บของได้เยอะมากๆนะคะสำหรับ Vios คันนี้นะคะ ไม่แย่นะด้านหลังมียางอะไหล่มาให้นะคะมีแม่แรงและมีอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ให้เนาะวันที่ลูกค้ามารับรถใครจองใครจับใครจองบอกเลยว่าตัวนี้น่าจะมาเร็วไปเร็วนะคะมีข่าวแว่วๆมาว่าเหมือนจะมีคนแบบ มาส่องๆมองๆอยากดูนะคะอยากได้นะคะมีแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเร็วนะคะคุณโทรมาจองก่อนนะคะคุณทักไลน์แฟร์มาจองก่อนนะคะคุณก็จะเป็นเจ้าของคันนี้เลยค่ะ แฟร์จะเปิดให้ดูเลยนะคะนี่นะคะสภาพด้านในนะคะสวยงามนะคะเปิดออกมาสวยงามดูแบบนี้สวยงามมากๆนะคะอ่ะเราไปดูตรงเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ ฝากระโปรงนะคะ สตาร์ทรถแล้วหนึ่งนะคะ อ่ะนี่นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะของ Toyota Vios ตัวนี้นะคะเป็น Dual นะคะ VVTi นะคะเครื่องยนต์เป็น Dual VVTi แล้วนะคะตัวนี้นะคะ สภาพเครื่องนะคะใหม่นะคะสภาพเครื่องดีนะคะสมบูรณ์นะคะรถถูกใช้แบบถนอมนะคะไม่มีการแบบว่าดูทรุดโทรมนะคะเครื่องยนต์สภาพดีมากๆนะคะเป็นเครื่องยนต์แท้นะคะเป็นเครื่องยนต์เดิมนะคะไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์นะคะดูสติ๊กเกอร์มอกตรงนี้นะคะมีนี่เห็นไหมสติ๊กเกอร์มอกนะคะ น็อตนะคะไม่มีขยับนะคะไม่มีการขันออกนะคะไม่มีรอยขันนะคะไม่มีขยับไม่มีรอยขันนะคะ ตัวเม็ดอาร์คเนี่ยค่ะเรียงสวยกันแบบนี้เลยนะคะสวยกันมากๆนะคะ ตัว เดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะตัวนี้นะคะ สภาพแบบเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะใครสนใจนะคะสามารถทักไลน์แฟร์มาได้นะคะหรือว่าโทรติด สอบถามแฟร์ได้นะคะในเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ คลิปนี้นะคะแล้ว อยากติดตามนะคะว่าครั้งหน้าแฟร์จะมารีวิวรถคันไหนอีกนะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แฟร์ด้วยนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า คลิปหน้าแฟร์จะพาไปรีวิวรถคันไหนนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ